พี่ชื่อมดนะครับเป็นเจ้าของช่องพ่อมด TikTok ครับอยากสรุปเรื่อง สี่ ซี ครับปัจจุบันเนี้ยเวลาเราทำวิดีโอสั้นนะครับหนึ่งคอนเทนต์ต้องดี แต่ต้องตามมาด้วย context ด้วย ข้อที่ สอง คือมีความคิดสร้างสรรค์หรือ creative นะครับแล้วก็ต้องมี consistency คือความสม่ำเสมอนะฮะและอีกอันหนึ่งคือเป็นเงินต้องมี call to action ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายด้วยครับเรื่องแรกอยากสรุปเรื่อง สี่ ซี นะ เรื่องที่ สอง ก็คือการทำวิดีโอสั้นในยุคนี้เนี่ยมันเป็นการลดต้นทุนในการทำการตลาดนะครับ เพราะว่าทุกคนมีมือถือเนาะทุกคนสามารถผลิตชิ้นงานได้ผลิตผลงานได้ดังนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนทุกคนครับออกมาทำวิดีโอสั้นเพราะวิดีโอสั้นเนี่ยช่วยลดต้นทุนในการตลาดครับเรื่องสุดท้ายคือเดี๋ยวนี้ยุคนี้การทำวิดีโอสั้นนะครับไม่ต้อง perfect ครับ not need perfect แต่ขอให้เสียงไมค์คุณชัดคุณมีมือถือใช่ไหมครับซื้ออุปกรณ์ใกล้ตัวเรานี่แหละครับคลิปสั้นกันผมรับประกันเลยครับว่ามันไม่มีทางครับในตั้งแต่คลิปแรกแต่ผมมั่นใจว่าคลิปที่ ห้า คลิปที่ สิบ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ